สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะขอนำเรื่องราวของการจัดการขยะในประเทศออสเตรเลียจากบทความวารสารสิ่งแวดล้อมของสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาเล่าให้ฟังกันค่ะ บทความนี้นะคะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการขยะของเมืองเวียนนา เมืองหลวงของประเทศออสเตรียค่ะ ออสเตรียนะคะเป็นประเทศเล็กๆในทวีปยุโรปมีพื้นที่เพียง แปดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีขนาดพื้นที่เล็กกว่าประเทศไทยถึง หก เท่า และมีประชากรเพียง แปดล้านแปดแสนสองหมื่นสามพันห้าสิบสี่ คน อันนี้เป็นข้อมูลณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ประเทศออสเตรียนะคะ หรือชื่อทางการก็คือสาธารณรัฐออสเตรีย มีเมืองหลวงคือกรุงเวียนนา หรือที่เรียกในภาษาเยอรมันว่าวีน ออสเตรียนะคะ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า เขตการปกครองค่ะ โดยแต่ละเขตการปกครองจะมีการบริหารจัดการที่แตกต่างกัน ออสเตรียใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษาราชการ ออสเตรียมีการนำขยะไปผลิตกระแสไฟฟ้า โดยมีโรงไฟฟ้า ชื่อว่าชปิชเลามีซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วนะคะ ยังเป็นสิ่งก่อสร้างที่แสดงถึงความงดงามของศิลปะศิลปกรรมของชาวเวียนนา ผ่านการสร้างสรรค์ศิลปะลงบนตัวอาคารโรงไฟฟ้า โดยศิลปินเอกของเวียนนา ทำให้โรงงานไฟฟ้าชปิชเลานะคะ กลายเป็นจุดดึงดูดผู้คน และสร้างความกลมกลืนกับสถาปัตยกรรมของเมืองเวียนนาได้อย่างลงตัวค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกของโรงไฟฟ้าขยะแห่งนี้นะคะ ดูเหมือนสถานที่แสดงผลงานศิลปะ มากกว่าจะเป็นโรงงานโรงไฟฟ้า และด้วยลวดลายและสีสันที่สดใส ทำให้สถานที่แห่งนี้ดูเป็นมิตรต่อทั้งชาวเวียนนาที่อาศัยอยู่โดยรอบ และผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาในพื้นที่เขตเก้า อันสกรีน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ชั้นในของเมืองเวียนนา จึงทำให้สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องความวิตกกังวล ต่อมลภาวะจากกระบวนการผลิตไฟฟ้าได้อีกทางหนึ่ง เวียนนานะคะ มีขนาดพื้นที่เล็กที่สุดในประเทศออสเตรีย โดยมีพื้นที่เพียง สี่ ร้อยสิบสี่จุดหกห้า ตารางกิโลเมตร แต่มีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดสิบสาม คน โดยแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น ยี่สิบสาม เขตย่อย สำหรับการจัดการขยะในครัวเรือนของชาวเมืองเวียนนา และการจัดการขยะในพื้นที่สาธารณะนั้น ผู้เขียนได้เก็บรวบรวมข้อมูลจากชาวออสเตรีย ซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงเวียนนา ผ่านการตั้งคำถามว่าคุณเริ่มจัดการขยะในครัวเรือนอย่างไร คำตอบที่ได้ไม่ชัดเจนนักนะคะ เพราะว่าการจัดการขยะของชาวเวียนนาเกิดจากการเรียนรู้และการสอนจากพ่อแม่ตั้งแต่เด็กว่าต้องแยกขยะตั้งแต่ในบ้าน และต้องทิ้งขยะให้ถูกต้องตามสัญลักษณ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยจะสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในพื้นที่สาธารณะในเมืองเวียนนาค่ะ ซึ่งการแยกในแยกขยะในครัวเรือนของเวียนนาจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามต่อในตอนหน้ากันนะคะ ค่ะ และวันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถาม หรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE T I P M S E T I P M S E แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า มาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ